มึงก็สักทีสิ
อ่า สวัสดี พี่น้องแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผม ฮะ
ชี้หน้ามาสัก
สวัสดี เอ่อ วันนี้มาพบกับจิงก๊อตกับ จิงก๊อตกับสตรีมนะฮะ วันนี้เราเราจะมาเซิร์ง เอ่อ เซิร์ง FIFA สามกันนะ
ก็วันนี้เป็นวันแรกฮะ
วันแรกของเดือน
เล่นเพิ่งโหลดมาวันนี้เลยก็เขามีตั้งนานนะมีมาตั้งนานแล้ว
ก็แดกไง
ไม่รู้
แรด
เล่นแต่ฮอนไงฮอนพีบี
ได้แล้วอืมว่างั้น
นี้เราก็จะมาโชว์เกียร์นะความหาวันนี้เราไม่เน้นแม่นนะ
เน้นเน้น
อันเน้นเลยเหรอ
เน้น ไม่รู้
เอ้ยเดี๋ยวเน้นเน้นหาว่ะ โชว์เกียร์
ready เลย ready เลย มาจัดเลย เราเราจะมาตะลุย ตะลุยตึงชิงโปะโตตึงตึงโปะ
ถ้าพวกผมหัวเราะก็ อย่ารำคาญแล้วกันนะฮะ
กด จัด ต้องจัด จะมาลองฝีมือฮะ ใส่เสื้อไหนดีปะ มาไหม
แล้วแต่มึง
อันนี้ไม่เอาอ่ะ เอา กูกำลังจะเปลี่ยนเลย อะไรเนี่ย
มึงช้าไง
ดนตรีมันน่ารักมากอะ กูชอบดนตรีอะ ดนตรีเกมนี้มันแบบ ซึมเกยอ่ะ ตืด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  เอาเลยครับ เอ็ด
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะกลับมาพบกับผมนะฮะและก็วันนี้ก็
อ่า
เอ่อ แอตมาดริดกับอะไรนะฮะ
ไม่รู้ว่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไง
เออทีมมึงอะเออเนี่ยบอกไปเลย เปิดมาแล้วบอลแรก
มา กูได้ ทำไมกูได้เปิดตลอดเลยวะ
อยู่ไหนอยู่หัวห้องหรือเปล่า อ่า
เฮ้ยทำไมมันแหลกวะ
อีโรนัลโดกูสับ
ไอ้ทำไม
เดี๋ยวกูหับแป๊บ
ไอ้เจ๊ ทำไม มันแหลกอะ เกิดอะไรขึ้นวะ เอาหายละ ทำไมตัวกูมันวิ่งเร็วๆ เอาเอาเอา ไม่เป็นไรครับ ผมเล่นได้อยู่แล้ว เซเคียลามอสนะ เฮ้ยเอ้ย
อีอี
นี่มามามาฮันโดคี ชื่อมันเบล เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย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 
อุ้ยเรามาดูภาพช้านะ
นิดเดียวนิดเดียว
ก็จะแพ้แล้วแกโอ้ย
อู้ นั่นดูดู ดูเบอร์สิบห้าตามขามาจับ ดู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  ฮึด เฮ้ย
วิ่งขาหลังทำไมวะ
นี่ผมจะเตะอย่างอย่างอย่างแรงนะฮะ ดูนะ จุ อย่าอย่าให้อย่าให้เอาจริงอะอย่าให้เอาจริงอะบอกเลย เฮ้ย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  ก็
นี่นะฮะการวิธีแก้ปัญหาของคนเรานะเวลาเราไม่ได้บอลเราก็กลัวจะเสียนะเราก็ต้องเตะออกไว้ก่อน
มึงอันตอันตรพาน
สับอะ เคย
เป็นนักมวยนักนักบอลนั่นเนี่ย เฮ้ยอ่ะไปแล้ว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 เปิดเปิดเปิดยิงยิงยิงโฮกโฮกโฮกยังเฮ้ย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 เตะ
เตะ
เฮ้ยเฮ้ยยัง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 เตะแบบโอ้โห
เออไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรกับคนดูหรือเปล่าฮะ
แม่งเอ้ยอยากหมั่นไส้ฝั่งนั้นมันเป็นของเรอัลมาดริดด้วย
อื้อ นี่เราเตะแบบจะหยอดนะฮะอืมเปิดลูกมา
หยอดตรงไหน นี่ กล้าสุดๆอะไรวะงง
กล้าหาไรกล้าหาไรเอ้าเตะให้ใครวะเนี่ย
เอโกเดโก
<laughs> โกวิ่งมาแล้ว
เออเอ้ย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 ยังไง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 ทีนี้ เฮ้ย
นี่
เฮ้ย ทำไมกูวิ่งไล่ไม่ได้บอลวะ
<laughs>
เฮ้ยอือหืออือหือไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยเสียบอลเสียบอล
เอ้า
อะไรเนี่ยโหมันกากใช่ปะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ใครวะ
เป็นไง
ใครนะฮะ
อะไร กูไม่ให้ทำไงล่ะเออ
ไม่ไหวแล้ว
อย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ฮึ นิดเดียวนิดเดียวสับแล้วสับสับ
นิดเดียวแค่เดี๋ยวอะ เฮ้ย
เอ้าเอ้าไอ้ห่าเอ้ย
สับอะไร ตัดสินใจยิง ติดตินเต็ม
เอ้าเอ้า
บอกที่หน้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
นี่เรามาดูช็อตช็อตเด็ดกันเมื่อกี้นะฮะ
เด็ดเด็ด
ซึบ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 ไอหัวฟู
ซุบซุบ
โคสัตว์ <laughs> ดีดีดี
ผมก็ตี เฮ้ย
มันต้องอย่างนั้น
ต้องอย่างนั้นด้วยนะ
มามามา
เสร็จแล้วกดเปิดกดตัวแล้ว กดตัวแล้วตัวเออะ แบบย้อยแบบย้อย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงดิโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว
นี่ ว่างว่าง
ไม่พลาดสับตูไม่พลาดสับตูใส่ถุง
มึงมีอ่านอ่านเอา หา
คำขานิดเดียวคำขานิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
กลัวไม่นิดเดียวโอ้ยเอาเอายังไงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดมาเสร็จอยู่นะเลย
จริงด้วย
<laughs>
มึงไม่มีใคร มึงไม่ขึ้นกันใช่ไหม
นี่เตะแบบแรง นี่โอ้โหโอ้โห เปิดปุ่มเปิดปุ่ม เอา
นี่
แล้วทำไม จะเป็นลูกทุ่มด้วยมาได้หมดแน่จริง มา สกัดสกัดสกัด ไหลหล่นโดเหรอหล่นโดเหรอ โดเหรอโดเหรอ
นี่
ตีนสั้นไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเจอ
โอ้ยสัตว์กูยิงเลย
เฮ้ย แต่จริงเลย เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยอย่าไปแล้วไปแล้ว
อ้าวแอบไปวิ่งอ่ะไปวิ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าอย่าเฮ้ยยิงยิงโอ้โหโอ้โห นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ้าว
ชน นิดเดียว
มึงให้กูดูก่อนดิ มึงจะพักทำมะเขือ
อะไร
นะเปล่า
นิดเดียวก็
นี่นี่นี่เดี๋ยวมาดูมาดูมาดู
ถ้าไม่ได้เสานี่ผมได้แอค
มาดูไฮไลท์มาดูไฮไลท์ โห ทำไมมีเสาดิแม่งแบบ
นี่นี่นี่โอ้โหไม่ไม่สายไหน
ต้องไม่มีเสามันจะเป็นโกได้ไงวะ
เตะบอลไม่เป็นน่ะ
มันเป็นนักบอลนะเว้ย
เตะ เตะไม่โค้งเลยค่ะ นี่ผมฟูไปแต่ผมนั่นนะคุณรู้เลยคุณวิ่งไม่ไหวเพราะอะไร
นี่นี่ นี่ดูดูดูไฮไลท์สวยๆนะอื้อหือ
นี่นี่
ชนเสา
เฉียดหน่อย
ตัวเด็ดตัวเด็ดเบอร์เก้าเบอร์เก้า
เด็ดอ่ะ
เด็ดอะบอกตรง ครึ่งหลังยังไง
อ้า
จะมีประตูเกิดขึ้นไหมเนี่ยอย่ามาขวางอย่ามาขวาง คนอะไรชื่อฮันดกคี ชื่อเหมือนลังนกเลย
อุ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหยียบตูดแม่ง
เฮ้ยมึงเฉยอย่างงี้วะ
เฮ้ย
รถ
ล็อกหลบได้สุดยอดไม่ธรรมดานะทักษะเยี่ยม
นี่ จะพุทธพุทธเอ้า
ชน เฮ้ยสปิริตรับรับไว้รับไว้ ไงโกโกไปเล่นโกเดี๋ยวเข้าโกชิบหาย เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตะไม่ทัน
เตะไม่ทัน เอ้าไอ้เจ้าหงายท้องอะ
นี่เราดูเราดูดูดู นี่เตะสวนเลย กระโดด
โอ้ย เอาทำไรทำไรทำไร เฮ้ยเอามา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 วัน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 
อี
หงายท้อง
อี อี อีไอ้สุด
เอาแล้ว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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
ตัวใหญ่อ่ะ โอ้ตัวยังก็ควาย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วอ้าวส่งให้ใครวะ เฮ้ย
นี่สวนสวน สวน
สวนดากสวนดาก
โดกูวิ่งทำอะไร
เฮ้ย
นี่ นี่วิธีตัดบอลอย่างง่ายๆฮะ
โอ้เล่นแรงอ่ะ
สับนะสับสับนี่นี่ยา
อือหืออือหือย้อยย้อยเข้าอ้าว
ยา ย้อยอะไรเอาไปนู่น
คนละทิศเลย นิดเดียวนิดเดียว
ยังนี่หยอดหยอด
จอด อันนี้หยอดแล้วเนี่ย อือหือหมกหมูกับเช็ด
นี่ ผมเข้าโกเลย
นี่งัดขึ้นหม่งให้ตัวนู้นอ้าวหม่งไม่โดน โรนัลโดโรนัลโด
นี่คริสเตียโนโรนัลโด
ฮันโดคี
อันนี้คี
<laughs> กูขำชื่อมึงจริงๆอะ เฮ้ยเฮ้ยไล่ดีไล่ไล่โอ้โห
อุ้ยสัส
โหย สำคัญหาอะไรอ่ะ กูเนี่ยไม่สำคัญเลยเนี่ย
อาวี่
อือหือ อือหือ เรียกว่าเป็นเป็นเป็นงานเป็นงาน เป็นงานเฮ้ยมึงวิ่งไล่น่ากลัวมากเลยก็บอกตรง อย่าวิ่งไล่อย่างงี้เฮ้ยนั่นไงโดนแย่งจนได้เฮ้ยเฮ้ย น่าดูที่หน้ามึงอ่ะ
อื
เฮ้ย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 ไล่ดิไล่ไล่ไล่โอ้โห
โอ้โห
เสยหน้า
มันจะสูงไปไหน
หน้าแหก
ไม่รู้จะสูงไปไหน
แรงเยอะแรงเยอะ
อุ้ยหน่อยเดียวหน่อยเดียวถ้ากูเบาแรงกว่านี้ก็เข้าแล้วล่ะแต่ก็น่าจะชนคาน
เตะเตะสุดแรงเตะสุดแรง ปุ้ง
อันโนคีอันโนคีนี่นี่นี่มงมง
อ้าว
โนคริสเตียโนโรนัลโดกูให้โรนัลโดวิ่งไล่เหรอ วิ่งโคตรเร็วนี่
เฮ้ยเอาเตะใส่ไข่แม่งเลย
อันโนคี
โรนัลโดมันวิ่งเร็วนะเว้ยบางที อันด็อกคีเหรอ
อะไร อะไร
เฮ้ย อืมอืมสกิดสกิด ส่งดิ มันไม่ส่งอ่ะ
นี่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 
เฮ้ยจะหมด ทดเวลาหนึ่งนาที
นี่
เฮ้ยหนึ่งนาทีเอาเอาบอลกูมาเสร็จแน่ๆเสร็จหน้ามึงอ่ะกูโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอือหือ
อุ้ยเกือบแล้ว
อือหือ
เตะหัวโกงแม่งเลย
โอ้โห โอ้เตะด้วย ต่อเวลาพิเศษอ้าว
นี่ก็พอมีนะ
อยู่ในช่วงต่อเวลาพิเศษฮะ ไม่รู้ว่ามันจะมีไฮไลท์ให้ดูเปล่า ไฮไลท์มันน่าจะเด็ด
เด็ดเด็ด นี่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 
นี่
ปึ๊บ
พุ่ง
นี่
ดูท่าแม่งโคตรสวยอะ นี่ไอหัวฟูหัวฟูตุ้ม
นี่นี่นี่
เสยหน้า
นี่นี่นี่เดี๋ยวจะเออ
แน่แน่ จึ๊บโอ้ย
นี่ โกกูสุดยอดแล้ว
กูแม่ง จุงเบยเนี่ยโอ้โหเกือบเข้าอ่ะ อะไรวะ ยังไงยังไง
เนี่ยเกือบเข้าอ่ะ กูโอนมาตัดออก
เสยหน้า
กูมาตัดออก
ต่อต่อเอามีต่อเวลาพิเศษด้วยเหรอต่อกี่นาทีวะ
นี่ อื้อมึงดูนะสตาร์ทเครื่องโรนัลโดกู
ใจเย็น กูจะตั้งตั้งใจเล่นอย่าง
เกมเดินต่อเนื่อง
เฮ้ย
ที่นี่แม่งวิ่ง
ยิงแม่งเลย หัวแตกคนดูหัวแตก
คนดูแตกอ่ะแตกแตกแล้วอ่ะ
ทดเวลากี่นาทีอยากรู้จริงเลย
อี อียิงแบบเซิร์ฟเซิร์ฟ
เสิร์ฟ เฮ้ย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  มึงเข้าหน้ากลัวมากกูบอกตรง
ชอบบวกกูชอบบวก
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า อ่าเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เอ้า ชิบหายแล้ว ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ <laughs> มามามามึงเตะเป็นปะเนี่ย มามามาเอาเตะได้เตะได้มา
อุ๊ยแรงเลยไอ้ห่า
ได้โอ้โห
แรงเลยชิบหาย
เขานี่มันชมมันเป็นบอกว่าผู้รักษาประตูที่ดี
พยายามแค่ไหนก็ไม่ได้หรอกครับ
พยายามแค่ไหนก็เอา ไปแล้ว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 
ครับเป็นการบุกของแมนยู
โอ้
ทักษะที่ร้ายกาจ
ใครเขาเฮวะ
คนดู
อ๋อคนดู
อื้ออื้ออื้อ
<laughs> นี่นี่เป็นไง ลูนี่เอาไปอ้าวไม่ใช่ลูนี่นะวะ <laughs> โอ้ยหงายท้องอ่ะ
แต่ปิ้นอ่ะ
เตะแม่งเลย อ้าว <laughs> เอ้า
หมดเวลา
ว่ายังจบด้วยผลเสมอ ต้องยิงจุดโทษตัดสิน
อ้าวจุดโทษสนุกเลยวะ <laughs> ของไม่ชอบเลยจุดโทษเนี่ย <coughs> มึงคิดว่าใครมันยิงจุดโทษมึงคิดผิดแล้ว
เนี่ยมึงจะ <laughs> ฝั่งมึงอะท่าเขาสวยอะ
ฮะ
ฝั่งมึงอะท่าเขาสวยอะ
บอกแล้วนักเตะกูโหด <coughs> สอง <laughs> เตะกุนกุ๊กกิ๊กหน่อยลูก ไงดูท่าดูท่าเตะแบบบิดข้อบิดข้อโดนเสานิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว เนี่ยโดนมือโดนมือ
ไม่โดน
โดนโดนดูดี
นั่นไหนบอกจุดโทษวะ ไอ้บีมกอไก่เฮ้ยบีมทำไมกอไก่
ทำไมอย่างนั้น
<coughs>
จุดโทษครับ
เอ้า โรนลโดกู
จุดโทษก็จุดโทษดิ
นี่
สุดยอดครับสุดยอดครับต้องชมผู้ตัดสินเลย
เฮ้ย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 
คือมีโอกาสลุ้นได้ประตูจากจังหวะนี้นะครับก็เลยปล่อยให้เล่นต่อครับ
<laughs> อะไรวะ
เรอัลมาดริดได้ลูกทุ่ม
อืม
<coughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีง้างมีง้าง กูไม่ให้มึงคะแนนอ้าว
เอ้า อืดอืดอืด
คืนโกคืนโกโกซัดโกซัดตูม
ถ้ามึงถ้าโกรับไม่ได้นะมึงหาแตก
เฟลายนี่
อือ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
อี อิสกเบรเตเปเตเฮ อ้อ
เขาเห็นเพื่อนแล้วให้บอลแล้วครับ
อ้อ อ้อ
เอ้า
นี่
เหลือห้านาทีในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ
กันออกไว้ก่อนนะ
เหลือห้านาทีเหลือห้านาที
วิธีแก้เกม
เสียวเกิดขึ้น
ห้าทีห้าทีห้าวิ
<laughs>
<laughs> มึงมึงไม่ทุ่มออกเลยอ่ะ
ช่วงสองนาทีสุดท้ายนะครับ
ไอ้เชี่ยสองนาทีทำไมมันเร็วจังวะสามนาทีเนี่ยไม่เป็นไรเตะแม่งเงี้ยนะเผื่อเข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยแต่มึงเตะแม่นจริง
แม่นครับยังเท่ากันอยู่
แม่นแม่น ฮะแม่นเหรอ อย่าอย่าอย่ากันกัน
นี่นี่โรนัลโด
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ไว้โรนัลโดนี่
ต้องได้ครับลูกนี้ผู้เล่น
นี่
ต้องได้โอ้โห
สาประตู
เฮ้ย
นี่
การผ่านจังหวะนี้ครับแม่นยำมากๆครับ
นี่บอลสวยสวย สวยเลย
สวยสวยสวยมาสวยมาสวยมา สวยเหรอสวยเหรอเฮ้ยยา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  ยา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  เฮ้ยยายา
เอาประทะ
ยาอือหือ
ครับแต่ว่าเก็บบอลเล่นต่อไม่ได้
อือหือ อือหือ
หลังจากต่อเวลาพิเศษเป็นจุดโทษครับ
น้าวจุดโทษสนุก <coughs> จุดโทษมันเป็นการที่เดือดเดือดมากบอกตรง จับมือจับมือ
เกมสุดจับไม้จับมือ มา
<laughs> ดูอีกครั้งนะฮะน่าไขว้ไขว้
ดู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 เดี๋ยวมึงดูดีๆนะตอนที่มึงที่ทำมือมา มือปัดออกเหมือนอย่างเงี้ย
ถ้าปัดแล้วมันก็ต้องให้เตะมุมดิ เนี่ยเป็นนิดเดียวอ่ะโอ้โหไม่งั้นไม่ต้องยิงจุดโทษหรอกแบบ เสียศักดิ์ศรีอ่ะ
เนี่ยเนี่ยดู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 มือนะ ปุ๊
ไอโดน
โดน
เอาละครับการยิงจุดโทษเริ่ม
เถียง
อ้าว
คือคน
อ้าวมันจะเอาใช่ไหม เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม เฮ้ย
ต้อง
<laughs> โอ้ยเป็นไงเป็นไงลูนี่ลูนี่ มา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 เตะมาเตะมารับได้
นั่นโรนัลโด
เตะมาเตะมาเตะมาไอ้แม็กเตะมาเตะมาเลย เตะดิมึงเตะเตะดิ
เตะแรงไปไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
เซ็ง
เซ็งเลยครับโอ้โห
เตะแรงไป
ไอ้แบงค์กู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 จะพุ่งกูจะเตะกูจะเตะไปทางซ้าย เตะไปทางซ้ายแบงค์กูเตะทางซ้าย
สกอร์
แบงค์ไม่รับ แบงค์มึงเตะไปทางไหนอ่ะกูรู้มึงเตะไปทางนี้เตะมา
โอ้แรงเงี้ย
ฮะ
ยิงเข้าไปตรงเนี่ย
เฮ้ยเอา
ตรงตรง
โอ้โหอะไรวะ ขอดูลูกนี้ดีนะ นี่นขยับขยับ <laughs> ขยับอ๋อขยับ <laughs> มีการกระโดดด้วย
แรงครับส่งข่ายเลยครับ
โอ้โห ไม่ต้อง <laughs> มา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 
เต็มแรงครับ
อะไรวะ <coughs>
เอาดีๆนะมึง
ลูกลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ มามามา เต็มข้อเต็มข้ออ่ะ
ความกดดันนี่อยู่ที่คนยิงจุดโทษนะครับต้องรับมือกับมันให้ได้
อ้าวไม่เต็มข้อเนี่ย กดดันหาอะไรกูนั่งกินน้ำอยู่เนี่ย
ท้าย
เอาแล้ว ทำไมทำไมทำไมลูกนี้มันมันต้อง มองกันแปลกๆรับจริงนะ ฮึบ
ซัดเข้าไปตรงกลางประตูครับ
นี่
อะไรวะ <laughs> ดีใจไหม ลูกนี้นี่ คนที่ตัวโหดทีมกูโอ้ อะไรอีตูด เอาละครับเอาละครับ เอาละครับเอาละครับยังไงยังไงยังไง นี่อือหืออือหือ
สถานการณ์จริงๆครับ
อือหือชนะ
เขาก็
ไม่เตะ
จุดโทษ
ชนะครับใสๆฮะ
ในจังหวะนี้ต้องนิ่งที่สุดเลยครับ
ชนะจุดโทษห้าต่อสามครับอือหือ
แต่เขาก็ทำ เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่เกมนั้นเต็มไปด้วยความน่าตื่นตาใจ
ถ้ากูไม่เตะออกนะ
ทุกท่าน
ว่ากันเนี่ย
สนานไปกับฟุตบอลเกม
อีก
ฮะ
นี้
ถ้ากูไม่เตะออกนะ
จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมรีสอนพึ่งยาสวัสดีครับ
เออก็ว่าเนี่ย พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมจินก๊อตแล้วก็สเตมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีดิ
สวัสดีครับ
เออ